เฮาส์กรังด์ปรีซ์ศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ พิกัด 140 ปอนด์ครับเพชรบุรพาเพชรชมพูพบกับนักมวยจากตุรกีเออร์ดาคอลเชคครับ
ขึ้น ใครเจอใครเรายังไม่รู้ครับ แต่รู้แน่ๆเราต้องสรรหาผู้ชนะครับ ภายใน3ยก ด้วยกฎกติกามวยไทยครับ รูปแบบที่ถูกต้องแล้วก็ถูกใจแฟนๆครับแบบนี้ครับ ตามอัตลักษณ์ของกีฬามวยไทย เอาครับบนเวที ประเคนเข้าไปครับหมัดเท้าเข้าศอก แม่ ถ้าอยู่ในใจน่าจะเป็นว่าที่คู่ดูเดือดนะครับมวยหญิงคู่ที่2ที่ผ่านมา
เอาโอ้โห โดนลำตัวครับโอ้โห หมัดซ้ายครับ งอขี้กล้องไปแล้วครับเรียบร้อยครับ
จบเลยครับหนังสั้นครับ แม่ภาพยนตร์จีนครับ ดึงกระบี่มาฟันเปี้ยงเดียวไปเลยครับโอ้โหเดี๋ยวดูภาพช้าครับ เผลอไม่ได้นี่นะครับ นี่ไม่รอโฆษณาครับปักปักโอ้โห ขวาตัดซ้ายตัดอีกทีนึงครับซี่โครงชายโครงครับ ปึ๊กปักโอ้โห เต็มเต็มกำปั้นครับนี่ครับ อย่าตั้งไม่รอโฆษณาครับปักปักโอ้โห ขวาตัดซ้ายตัดอีกทีนึงครับซี่โครงชายโครงครับ ปึ๊กปักโอ้โห เต็มเต็มกำปั้นครับนี่ครับ อย่าตั้งถ้าอยู่ในใจน่าจะเป็นว่าที่คู่ดูเดือดนะครับมวยหญิงคู่ที่2ที่ผ่านมา
เอาโอ้โห โดนลำตัวครับโอ้โห หมัดซ้ายครับ งอขี้กล้องไปแล้วครับเรียบร้อยครับ
จบเลยครับหนังสั้นครับ แม่ภาพยนตร์จีนครับ ดึงกระบี่มาฟันเปี้ยงเดียวไปเลยครับโอ้โหเดี๋ยวดูภาพช้าครับ เผลอไม่ได้นี่นะครับ นี่ไม่รอโฆษณาครับปักปักโอ้โห ขวาตัดซ้ายตัดอีกทีนึงครับซี่โครงชายโครงครับ ปึ๊กปักโอ้โห เต็มเต็มกำปั้นครับนี่ครับ อย่าตั้งคู่ที่2ที่ผ่านมา
เอาโอ้โห โดนลำตัวครับโอ้โห หมัดซ้ายครับ งอขี้กล้องไปแล้วครับเรียบร้อยครับ
ไม่รอโฆษณาครับปักปักโอ้โห ขวาตัดซ้ายตัดอีกทีนึงครับซี่โครงชายโครงครับ ปึ๊กปักโอ้โห เต็มเต็มกำปั้นครับนี่ครับ อย่าตั้ง
Key. That's bad.